นู่น ลุกลุกไปเรียนไปเรียน ไปเรียนได้แล้ว
บ่จบง่ายแล้วผู้สาวขาเลาะนี่
เร็ว ไปเรียนได้แล้วลุกเลยลุกเลย พ่อจ๋าไม่ยอมเข้าเรียนนี่ ไม่ยอมเข้าโรงเรียน โอ้ย เดี๋ยวก็กิ้งลงไปนู่นหรอกจูเอ้ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
กับช่องน้องจูเนียร์Family นะครับ วันนี้พาน้องจูเนียร์ไปเล่นน้ำกันนะครับ ก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องจูเนียร์ด้วยนะครับ ดูนะครับน้องจูเนียร์เล่นน้ำอยู่นะครับ ผมก็มานั่งเล่นคนเดียวนะครับ นั่งสัตว์หนี
พี่บ๊อบเล่นอยู่นู่นหมูหมีเล่นอยู่นี่นะคะอีเจวาสนุกไหม ไปเดินเล่นไปหาปูกับพี่บ๊อบเร็ว อะไร ไปหาปูกับพี่บ๊อบเร็ว พี่บ๊อบหาปูอยู่ พี่บ๊อบหาปูอยู่ลูก ไปแล้ว โอ้ย นี่เฮีย นี่ไปหาพี่บ๊อบเร็วพี่บ๊อบรออยู่ พี่บ๊อบนู่นพี่บ๊อบอยู่นู่นลูก พี่บ๊อบรอจูด้วย พี่บ๊อบ โอ้ยเสือกอยู่ในจ้ะ
โอ้ย
แม่มีนานะคะ ไปหาพี่บ๊อบเร็ว ไปเล่นกับพี่บ๊อบพี่บ๊อบไปหาปลานุ่น
มอไซค์มอไซค์เอ้ยมอไซค์
ไปแล้ว ไปแล้วนะคะแม่ไปหาพี่บ๊อบ นู่น โอ้ยสนุกจังเลย เดินเรียงแถวกันไปพี่บ๊อบไปเล่นนู่นไปน้องไปแล้ว ผ่อนคลายไปนะคะแม่ ลงมาเล่นนี่เร็ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า เอ้า โย่ โย่ วันสบายสบายนะคะ วันนี้มาโรงเรียนใครแม่เปิดเทอมแล้ว มาเรียนกับพี่บ๊อบ พี่บ๊อบเล่นอยู่ข้างล่างคนเดียว เปิดโรงเรียนแล้วสเต็มที่เลย โรงเรียนป่าไผ่นะคะแม่ สนุกเขาใหญ่เลย เอ้า สนุกไหมลูกได้เอ พี่หนาว สนุกไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ความสุขของเด็กๆนะคะแม่ อิสระเสรีภาพดู โอ้ยอียังมันคือแตกปุ ครับพี่จู โอ้ย อาบแดดอาบแดดนะคะ เอาเล่นก่อนเล่นดิน โรงเรียนเปิดแล้ว อาบน้ำเสร็จมาพอกดินต่อ จะให้ตัวขาวได้ยังไงดูเล่นใครแม่ โอ้ย แม่วาก็พอแม่วาจ้าเอ เล่นอะไรเนี่ย นี่แม่มีนา โอ้โอ้ แม่มีนา นุ่นนุ่น เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อารมณ์ดีจังเลย อะไรของหมูจูเนี่ย ได้ เอาเอา อย่าสไลด์ลงมานะหมูจู หมูจูอย่าสไลด์ลงมานะ อะไรอ่ะ บ่น เดินไปบ่นไป บ๊อบ ไปจ้า
ได้ยินแต่เสียงคนอยู่ไหนมึงวะ
หนีหมด นี่อยู่นี่
เรื่องของเฮียชัยไปไหน
เชีย ลุกไม่ได้เอาลุกไม่ได้ มูจู
ลึกไปเลยใส่ไส้อยู่ฮะ เห็นกี่ไส้
โอ้ยโอ้ย พี่จูเล่นอะไรหนาวดูสิ พี่จูเล่นอะไรเนี่ย ฮะ พี่จูเล่นอะไร
มาเลย มามี ดู ไปแล้วครับ ด้วย ไปไหน
หาประจาเร็ว
โอเค ตีอะไรไม่ได้ยินว่าไปตียิน
จูมาเร็ว มาล้างรถช่วยป้าจ๋าเร็ว
อะไรอะไรมีเลย
เดี๋ยวมีจะช่วยพ่อล้างรถ
ล่างตรงนี้บ๊อบนี่ เยอะมาเด้อมาสอนล่างแล้วด้วย หมูแล้วหมูแล้ว
มีจะมาช่วยล้างรถนะคะแม่
ล่าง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 มีเลย บ่
ขี้เกียจอีกแล้ว มี
โซนี่เมื่อปีนี้โอ้ โซนี่เมื่อมีเอ้ยโซนี่มือนี่โอ้ยโอ้ยโซนี่มือซอยแน่ ซอยแน่โซนี่มือนี่เว้ย เฮ้ย โอ้ย
ขี้เกียจ
โอ้
พ่อจ๋าให้มาช่วยล้างรถก็ไม่ยอมมาช่วย ต้องให้หนาวมาช่วยซะแล้วหนาวไปไหนเนี่ย ยายหักใบไผ่มาให้กิน อ้อยจ้ายวง นู่นดึงกอไผ่มาให้หลานนะคะแม่ โมโจ <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ได้ ฮะ นู่นไปดูพี่หนาว พี่หนาวอ้อนเก่งเหลือเกินอ้อนยาย ยายดึงใบไผ่ให้กินนะคะแม่ ทำอะไรเนี่ยอ้อนยายเหรอ อ้อนยายเหรอจ้าอี พี่หนาวอ้อนยายเหรอลูก หนาวทำอะไรฮะ หนาวทำอะไรครับ ป้าเอ ยายดึงกอไผ่ให้หนาวกินครับนนนน อร่อยไหม ยายดึงให้หนาวอีกหน่อย โอ้ ดูท่ายืน จะไปไหน แม่มาแล้วนั่น มาหาป้าจ๋าแล้ว กินหญ้ากินหญ้า พ่อจ๋าเรียกไปช่วยล้างรถนุ่น
ช่วยล้างรถด้วยนี่
ไม่มีใครช่วยล้างเลย
มาล้างรถให้
ไม่มีใครช่วยล้างพ่อจ๋าเลย ไม่มีใครช่วยล้างพ่อจ๋าเลย นักเรียนง่วงหรือเปล่านี่ นักเรียนง่วงหรือเปล่า นักเรียน
มาเร็วมามามาหนาวมา มาเร็วมาบึนบึนบ้าบ้าไปบึนบึนบ้า
นี่นะคะ
ไปบึนบึนบ้าบ้า
วันนี้ปล่อยกินหญ้าเองมาโรงเรียนนะคะแม่ อะไรโอ้เล็มยอดไผ่ หนูเก็บไม่ถึงละลูก ระวังดีดตาตัวเองนะ เล็มยอดไผ่ค่ะแม่แม่ ไหน เด็ดได้กินกับเขาไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย นุ่นนุ่น นี่ครอบครัวพี่หนาวน่ารักจังเลยนะคะแม่แม่ได้เดินเล่นอาบน้ำอยู่กับธรรมชาติ แม่มีนาก็ผ่อนคลายนะคะแม่แม่ จะมีแบบว่าสวนไผ่ให้กินเลยนะเนี่ยอร่อยไหมครับ นี่หัดดึงกินเองแล้ว พี่หนาวเก่งแล้ว
มาเร็วมา มามา มาดื้อมาดื้อ ดื้อหลานหมูดื้อมานอนนี่ นอนเลยนอนเลย
เมื่อยวะลูกโอ้ยนักเรียนเมื่อย นักเรียนเมื่อยแล้ว
มาลางรถซอยพอเนี่ยเว้ย
นักเรียนขี้เกียจ
เกียดแล้ว เกียดแล้วกล้วยชุบ
นักเรียนขี้เกียจนะคะแม่แม่ จ้างมาโรงเรียนกล้วยสองตะกร้าใหญ่นู่น ลุกลุกไปเรียนไปเรียน ไปเรียนได้แล้ว เร็ว
จบง่ายต้องผู้สาวขาหล่อนี่
ไปเรียนได้แล้วลุกเลยลุกเลย ว่าจ๋าไม่ยอมเข้าเรียนนี่ ไม่ยอมเข้าโรงเรียนโอ้ย เดี๋ยวก็กิ้งลงไปนู่นหรอกจูเอ้ย จะหลับแล้วป้าจ๋ามาเอหน่อย มาเอมีหน่อย มีง่วง มาโรงเรียนทีไรง่วงทุกที
เดี๋ยวใช่ก็สอน
เอน้องหน่อยพี่บ๊อบ พี่บ๊อบเอหนูหน่อยมาเร็วพี่บ๊อบ โอ้ยพี่บ๊อบเอหนูหน่อยเร็ว สนุกมากเลยมาโรงเรียนเทอมแรกนะคะแม่แม่เทอมแรกโอ้เทอมที่สองตัวนี้ เทอมที่สอง <laughs> นักเรียนจะเป็นลม นักเรียนขี้ดื้อ นักเรียนขี้ดื้อ นู่น หมดกัดแล้วเฮ้ย มดกัดพี่จู อันนี้อ้อนแต่ยาย อ้อนแต่คุณยายเลย พี่หนาว นั่น อันนี้มาอ้อนแม่นา
จะล้างเช้าล้างเย็นเลย แม่ก็ครับ ล้างเราล้างเย็นเลยบ่ ฮะ ล้างเหรอ
โอ้ย พ่อจ๋า
มันสิหัวคิดลงหันมันสิหัวคิดลงหัน โอ้ยเรียนอย่างเนี้ยนักเรียน ไปก่อนเด้อ
หมอบเรียน
เรียนอย่างเนี้ยโอ้
หลบเรียนก่อน
โรงเรียน ฮะ มา
เอา
มาไปมาดิ ยังเฮ็ดอย่างเนี้ย
ลงไม่ได้
โอ้ ใส่เกียร์โป้
ลงไม่ได้
ใส่เกียร์โป้เลยมุ้ย
พี่จูช่วยน้องหน่อย
มาบ่ ดูตอนน้องในมุ้ยเอ้ยอันนั้นเด้อ
มีช่วยน้องหน่อยน้องลงไม่ได้
โอ้ย
ขึ้นไม่ได้แล้วเด้อ
โอ้ ขอบตากระดำมัน
ขอบคุณ
ยอมขอบตาดำมอตามันหันไปเห็นแค่เธอ ตอนดึกยังนอนบ่นอนยังอ่อนหรือเธอ
ป้าเอ๋
มันกำลังเช้า ตื่นมามันกำลังบ่ายสอง มันมีสาวๆมาลุงน้อยรอบลอง
เรียกพี่จูหน่อย
ถึงโศกเป็นหลักเป็นตอนฮะ แล้วมีเหตุถึงจากคนนคร เฮ้ย
แล้วเล่นกับพี่บ๊อบเร็ว ตูมเร็ว เอ้ยลอยน้ำแล้ว พี่บ๊อบไปจูเล่นด้วย เสื้อพี่บ๊อบแสบตามากวันนี้ ตุ้มตุ้มกับพี่บ๊อบเร็ว โอ้ยพี่บ๊อบสาดน้ำให้หนูหน่อยพี่บ๊อบ หนาว พี่บ๊อบไล่หนู
ออกจากแถวมอไซค์ลูก
แล้วเรื่องของเจ้า
มากับเรื่องบอกไม่รู้ โอ้ยใช่คลิป โอ้ยแม่ว่า
นะ ได้ สนุกไหมลูก มาโรงเรียนนะคะวันนี้มาโรงเรียนอาบน้ำกินกล้วยกินหญ้า กินใบไผ่
เด้อมาเด้อหมูเด้อ
อาจารย์
อาบดึงทางนะแบบนี้
โอ้ยโอ้ยทำอะไรเนี่ย ไม่มีใครเห็นจูหรอก พ่อจ๋า แดดอ่อนๆนะคะแม่ยามเย็น นะมาเร็ว ขี่รถเร็ว พ่อจ๋ามารับแล้ว
เด้อเด้อเด้อดาวเด้อ มาลามา
หนวกหูในคลิปคุณหนวก